หัวใจที่ดวงนี้ทำให้เธอเป็นคนยึดครอง
ที่ว่าการดงเจริญวันที่ 18 นะคะ ตามไปสนุกกันได้นะคะ พบกับพวกเรานักร้องหน้าตาดีเซตนี้เลย แอะ จริงป่ะ โอเคนะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ผัวเรียกผัวเรียกผัวบอกถ่ายรูปหน่อย
ชัดไหมคะ
คอโบลักสีดำคนนี้500แล้วเนี่ยคนนี้500รวมกันพันหนึ่งจัดให้เลยเพลงนี้เลย วันนี้เราสลับความโสด เราแอปเป็น
ไปลูกไปลูกไปลูก
ถ่ายรูปเลยค่ะ
ว่าเราก็ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปเท่าไหร่
ถ่ายให้ผัวด้วยนะ
ชัดไหมคะพี่ชัดไหมคะ
เห็นไหม
ฮัลโหล
เบลอเลย
ชัดเลย สองหนุ่มสองหนุ่ม บอกว่าเมื่อกี้ไปหามาที่โต๊ะบอกว่าเมียตายแล้ว
เซ็ตเอว แล้วเรา
จะตามมาให้รางวัลใช่ไหม
ใจพิการ จะหัวเอว ไว้เป็น เอวลั่นลั่น
ก็เพราะหวังดี
ไม่ได้จะชู้และก็ไม่ได้หลายใจ แต่พวกใครจะไม่มาลองกับหัวใจ อย่าบอกให้รู้ไม่ได้จะช่วยในสถานแต่หัวชาวบ้านมันได้ ใจหลายใจพอผู้หญิงหลายคนน้องว่าใช่ ชนแก้ว หมดแก้วหมด
โอ้ชื่นใจจริงๆเลย คาดว่าปีหน้าเราจะได้เจอกันอีกนะจ๊ะ
วันละ3วันละ4เนี่ย
เออก็ต้องตายก่อนแม่หนูว่าเนี่ย หลังอะชอบเอาความจริงมาพูดอยู่เรื่อยเลยหลังอะ
บอกเขาไปเมื่อคืนเท่าไหร่
สี่
ทำอะไรวะ
ลุกฉี่ ที่ว่าการดงเจริญวันที่ 18 นะคะ ตามไปสนุกกันได้นะคะ พบกับพวกเรานักร้องหน้าตาดีเซตนี้เลย แย่ จริงป่ะ โอเคนะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ผัวเรียกผัวเรียกผัวบอกถ่ายรูปหน่อย
ชัดไหมคะ แหมสูงต่ำซะด้วย
โอ้ยน้องแล้วก็ว่าเขาเป็นตาข้าอายห้ามใจไว้ก็มาฟังให้น้องเอ๋ยอยากวางเสยแม่ห้ามคนไทย โอ้ยน้องแล้วก็ว่าเขาเป็นตาข้าอายห้ามใจไว้ก็มาฟังให้น้องเอ๋ยอยากวางเสยแม่ห้ามคนไทยสัม
ทุกจอทุกจอ